จับจับไหล่ไว้ดีๆนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้ย ทุกคนพอดีแบบผมเจอสาวอยู่คนหนึ่งนะหน้าแบบออฟฟิศพี่ภูมินะครับผมดู คือแบบไม่รู้ว่าเขาแบบอาจจะต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมลองไปถามครับผม นั่นแหละมาแบบได้สาวเอาไปเที่ยวกับตากน้ำทุกคน เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
คนเดิมเลยทุกคน
สวัสดีค่ะอ้าวคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อไปไหนคะนี่
มาที่พอดีจะมาถามว่าจะไปไหนหรือเปล่า
อ๋อพอดีเรียกแก๊ปแล้วแก๊ปยังไม่มาค่ะเดี๋ยววันนี้หนูใช้บริการพี่แล้วกันเท่าไหร่คะ
เฮ้ยไม่ เอาใช้บริการพี่แทน
หนูไปแค่นี้ค่ะหนูไปแค่หน้าปากซอย
น้ำปลาซอน
ปากซอย หน้าปากซอย
ได้ อ่ะผมไปส่งครับ
ค่ะอันนี้คิดเท่าไหร่คิดพี่เท่าไหร่วันนี้
ผมไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปส่งทีเดียว
วันนั้นวันนั้น อุ้ยพี่เก่งใจจังวันนั้นพี่คิดเงินเรา
ทีเดียวทีเดียว ผมไปส่งทีเดียวพอ
ทีเดียว ไปโอเค พี่ให้
สำหรับ
พี่ให้สองทีเลยหมายถึงไปส่งพี่ได้สองทีเลย
สองทีเลย
สองที
งั้นฝากถือกล้องได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ามามามา
นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้หรือเบาะนี้
บอกบอกข้างบนครับผม
โอเค
นั่งได้หมดแล้วครับ
อ่ะ
โอ้โหย
อ่ะ
เอ้ย
เอ้ย
มา
ไปค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ไปเลยค่ะพี่ ได้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับผม
ไปค่ะ ทีเดียวใช่ไหมคะ
จับจับไหล่ไว้ดีๆนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ไปเลยค่ะ
โอ้ ไปแล้ว
ไปเลยค่ะพี่ พี่อย่าเบรกบ่อยพี่อย่าเบรกบ่อยค่ะพี่
ไม่ได้เด็กเนี่ย โอ้ย
พี่คะตอนลงเนินจังหวะลงเนินให้เบรกด้วยค่ะพี่ค่ะมันจะกระแทกค่ะ
อ๋อ โอ้โหถุงลมมันนิ่มมาก
ใช่ค่ะ
อ๋อล้างไหนครับผม
ตรงไปค่ะ
ทำมาอย่างนี้หน่อยครับ
อ๋อ
อ้าว
เออ
อ้าวไหนครับผมหลังไหน
หลังนี้ค่ะหลังนี้ค่ะหลังขวามือนี้ค่ะได้ค่ะพี่
ครับผม อ่า
โอ้พี่ขอบคุณมากค่ะ
หลังนี้นะครับ
ได้ค่ะ
อือฮึ
โอ้
มาลงได้นะครับหนู
โอ้ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะกี่ทีนะคะ
เดี๋ยว ที่เดียวพอครับที่เดียว
ทีเดียวได้ค่ะงั้นติดไว้ก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ